ส่วนประกอบและหน้าที่ของหม้อระเหยแบบสูญญากาศนะครับ หรือ Steam jacketed ลักษณะของตัวหม้อนะครับ จะเป็นลักษณะหม้อสองชั้น ชั้นด้านในจะใช้สำหรับใส่ตัวอย่างที่ต้องการระเหยนะครับ ส่วนชั้นด้านนอกจะเป็นระบบให้ความร้อน ซึ่งตัวนี้จะใช้ไอน้ำเป็นตัวให้ความร้อนนะครับ ด้านบนจะมีเกจวัดความดันนะครับ ก็ทำหน้าที่วัดความดันภายในหม้อนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเทอร์โมมิเตอร์นะครับ สำหรับไอน้ำที่ใช้ในการระเหยนะครับ หรือใช้ในการให้ความร้อนนะครับ ก็จะไหลผ่าน ท่อไอน้ำนะครับ ผ่านวาล์วควบคุมหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับ ไอน้ำก็จะไหลเข้ามายังตัวท่อ แล้วก็ไหลครับผ่านเกจวัดความดันหนึ่งอันนะครับ ซึ่งตัวนี้จากความดันหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนหรือปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ จากนั้นนะครับไอน้ำก็จะไหลเข้ามายัง ผนัง ของตัวหม้อครับ ซึ่งจะเป็นผนังด้านนอกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของการเชื่อมระหว่างท่อไอน้ำเข้านะครับ กับผนังหม้อด้านนอกนะครับ การควบคุมอุณหภูมิของไอน้ำขาเข้านะครับทำได้โดยการใช้วาล์วตัวนี้นะครับ ปิดหรือเปิดนะครับ เพื่อให้ได้ความดันที่ต้องการนะครับ ซึ่งจะใช้สำหรับเปิดตารางหาค่าอุณหภูมิของไอน้ำนะครับ โดยใช้ตารางไอน้ำนะครับ ก็จะทราบความดันและอุณหภูมิของไอน้ำขาเข้านะครับ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ด้านข้างของตัวหม้อนะครับ ซึ่งเป็นผนังชั้นนอกนะครับ จะมี safety valve นะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำหน้าที่ระบายความดันหรือลดความดันภายในตัวหม้อนะครับ หากความดันภายในตัวหม้อเกินที่กำหนดนะครับ ด้านล่างของตัวหม้อนะครับ จะมีท่อหนึ่งท่อนะครับ ซึ่งตัวนี้จะต่ออยู่กับผนังด้านนอก ของตัวหม้อระเหยนะครับ ตัวนี้จะใช้สำหรับถ่าย น้ำร้อนที่เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำนะครับ หรือที่เรียกว่าคอนเดนเซตนะครับ ออกทิ้งสู่ภายนอกนะครับ โดยจะไหลแบบอัตโนมัตินะครับ ผ่านกับดักไอน้ำนะครับ อันนี้เป็นกับดักไอน้ำนะครับ จากนั้นก็จะไหลครับ ออกมาภายนอกผ่านท่ออันนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งออกไปสู่ข้างนอกนะครับ ด้านล่างของตัวหม้อนะครับ จะมีท่อหนึ่งท่อนะครับ ซึ่งท่อนี้จะใช้สำหรับถ่ายของเหลวหรือสารละลายนะครับ ออกจากตัวหม้อนะครับ โดยจะมีวาล์วปิดเปิดหนึ่งอันนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการปิดนะครับ ส่วนอันนี้เป็นลักษณะของการเปิดท่อนะครับ ด้านบนของตัวหม้อระเหยนะครับ จะมีเกจวัดความดันหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้วัดความดันภายในหม้อนะครับ หรือความดันสูญญากาศภายในหม้อนะครับ หน่วยจะเป็นมิลลิเมตรประหลอดหรือหน่วยบาร์นะครับ อันถัดมานะครับ จะเป็นโพรบสำหรับวัดอุณหภูมิภายในตัวหม้อนะครับ ซึ่งจะมีก้านวัดอุณหภูมิยื่นลงไปภายในก้นหม้อนะครับ และก็แสดงเป็นอุณหภูมิ ที่ตู้ควบคุมนะครับ หน่วยเป็นองศาซีนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของอุณหภูมิภายในตัวหม้อนะครับ สีแดงจะเป็นอุณหภูมิภายในตัวหม้อนะครับ สีเขียวคืออุณหภูมิที่เราตั้งนะครับ อันถัดมานะครับ เป็นวาล์วระบายอากาศนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนของตัวหม้อนะครับ เราจะปิดวาล์วนะครับ เมื่อเราต้องการระเหยแบบสุญญากาศนะครับ แต่หากต้องการนำตัวอย่างออกนะครับ ก็จะทำการเปิดวาล์วขึ้นด้านบนนะครับ อันนี้อากาศภายนอกก็จะเข้าไปภายในนะครับ เพื่อให้ความดันภายในกับภายนอกเท่ากัน ตัวอย่างก็จะไหลออกมาด้านนอกได้นะครับ แต่หากเราต้องการระเหยแบบสุญญากาศต่อไปนะครับ เราก็ปิดวาล์วลงนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศภายนอกเข้าไปภายในได้ครับ อันถัดมานะครับ ด้านบนของตัวหม้อนะครับ จะมีมอเตอร์หนึ่งชุดนะครับ ซึ่งอันนี้จะต่อติดกับใบพัดกวนภายในตัวหม้อนะครับ เพื่อใช้ในการกวนตัวอย่างภายในตัวหม้อนะครับ การปิดหรือเปิด ตัวใบพัดกวนนะครับ จะมีสวิตช์หนึ่งชุดนะครับทำหน้าที่ปิดหรือเปิด ใบพัดกวนนะครับ อันนี้นะครับเป็นสวิตช์สำหรับการปิดหรือเปิดใบพัดกวนนะครับ หากต้องการเปิดนะครับ ก็หมุนมาด้าน on นะครับ หากต้องการปิดนะครับ ก็ปิดกลับไปด้าน off นะครับ อันนี้นะครับเป็นลักษณะการหมุนของตัวมอเตอร์ด้านนอกนะครับ ซึ่งต่อจากใบพัดกวนด้านในหม้อนะครับ อันนี้นะครับเป็นลักษณะของใบพัดกวนภายในตัวหม้อนะครับ ที่จะมีอยู่ทั้งหมดหกอันนะครับ มีด้านล่างสามใบนะครับ แล้วก็ด้านบนสามใบนะครับ ลักษณะการหมุนของตัวใบพัดกวนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการหมุนของใบพัดกวนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตัวหม้อนะครับ ซึ่งภายในตัวหม้อจะมีรูอยู่สองรูนะครับ รูด้านล่างจะเป็นทางออกของสารละลายนะครับ ส่วนรูด้านบนรูนี้นะครับ จะต่ออยู่กับปั๊มสูญญากาศนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ดูดอากาศภายในตัวหม้อนี้นะครับ ออกไปด้านนอกนะครับ เพื่อให้เกิดความเป็นสุญญากาศภายในตัวหม้อนะครับ การใช้งานตัวหม้อนะครับ ในสภาวะที่เราต้องการระเหยแบบสุญญากาศนะครับ ตัวหม้อนะครับ จะต่ออยู่กับระบบคูลลิ่งน้ำนะครับ ตรงนี้จะทำหน้าที่ควบแน่นไอน้ำที่เกิดจากการระเหยภายในตัวหม้อนะครับ ตัวระบบคูลลิ่งนี้นะครับ จะทำหน้าที่จับหรือว่าควบแน่นไอน้ำนะครับ ที่เกิดจากการระเหยนะครับ ให้กลายเป็นน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ไอน้ำนะครับ ไหลเข้าไปยังตัวปั๊มสุญญากาศนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะต่ออยู่กับตัว ท่อน้ำคูลลิ่งนะครับ ท่อน้ำ cooling จะเข้าทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ออกทางท่อด้านบนนี้นะครับ น้ำ cooling ก็จะไหลทิ้งออกสู่ภายนอกนะครับ น้ำที่เกิดจากการควบแน่นนะครับ ก็จะไหลมายังถังพักด้านล่างนะครับ ส่วนอากาศนะครับ อากาศจะถูกดูดนะครับ ออกสู่ภายนอกนะครับ ผ่านวาล์วนะครับเอาตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ ควบคุมความดันภายในตัวหม้อนะครับ หรือความดันสุญญากาศนะครับ จากนั้นอากาศก็จะถูกดูดนะครับ ผ่านท่อแล้วก็ออกไปยัง ตัวปั๊มสุญญากาศซึ่งอยู่ภายนอกนะครับ การควบคุมความดัน สุญญากาศภายในตัวหม้อนะครับ จะใช้วาล์วตัวนี้นะครับ เป็นตัวปิดหรือตัวเปิดนะครับ เพื่อเพิ่มหรือลดความดันภายในตัวหม้อนะครับ โดยดูจากเกจวัดความดันบนฝาหม้อนะครับ ท่อด้านล่างท่อนี้นะครับ จะเป็นท่อถ่ายน้ำที่เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำนะครับ ภายในตัว cooling นะครับ ทิ้งสู่ภายนอกนะครับ อันนี้นะครับเป็นวาล์วสำหรับเปิดน้ำ cooling นะครับ เมื่อเปิดน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลสู่ ตัว cooling นะครับ และน้ำก็จะไหลออกทางท่อด้านข้างนะครับ แล้วก็ทิ้งสู่ภายนอกนะครับ อันนี้นะครับเป็นลักษณะของปั๊มสุญญากาศนะครับ เราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการเลยแบบสุญญากาศนะครับ จะมีปุ่มสำหรับการปิดหรือว่าเปิดนะครับ มี จะมีปุ่มนะครับสำหรับการปิดหรือเปิดนะครับ อยู่สองปุ่มนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นปุ่มสำหรับสตาร์ทนะครับ และก็ด้านบนจะเป็นปุ่มสำหรับ stop นะครับ ลักษณะการใช้งานเครื่องนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ เมื่อใช้เสร็จนะครับ ก็ทำการกดปุ่ม stop นะครับ ก็คือเป็นการปิดเครื่องครับ